เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นั่นเองนะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปอยู่กันที่ Serv Test Beta เพื่อทำการทดสอบ Hunter ตัวใหม่ล่าสุดสำหรับ Hunter ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเขามีชื่อว่าแอนโตนิโอหรือนักสีไวโอลินนั่นเองนะครับผมเราจะไปดูกันที่รูปร่างหน้าตาของเขากันก่อนนะเขาจะมาในชุดโทนดำๆโทน dark dark นิดนึงผมจะเป็นผมยาวสีดำยาวมากๆฮะสวมใส่ชุดสูทยาวนะฮะสีดำๆเทาๆนะฮะชุดเสื้อกั๊กด้านในเป็นชุดออกสีแดงๆนิดนึงนะฮะแล้วก็มีเสื้อขาวข้างในอีกหนึ่งชั้นนะครับผมส่วนกางเกงจะเป็นกางเกงสแล็กขายาวสีดำนะครับแล้วก็มีรองเท้าหนังสีดำอยู่ด้วยคราวนี้ฮะทางด้านของไอเทมประจำตัวเขาจะเป็นเครื่องเล่นไวโอลินนะครับผมโดยทางด้านของไวโอลินที่เขาเล่นเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้มือฮะเขาจะใช้เป็นเส้นผมของเขายาวๆเนี่ยในการบังคับไวโอลินนั่นเองนะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของแอนโทนิโอนะฮะต่อมาเราจะไปดูกันถึงความสามารถของเขาว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยครับผม แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของแอนโทนิโอฮะหรือว่านักสีไวโอลิน Hunter ตัวใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองนะฮะสำหรับ movement การเดินนะเขาจะเดินแบบหัวตกๆนิดนึงนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูเรื่องระยะการโจมตีกันก่อนเพราะมีคนหลายคนสอบถามมาแน่นอนอยู่แล้วฮะว่าระยะการโจมตีของเขาเนี่ยจะใกล้หรือไกลขนาดไหนฮะโดยในวันนี้เนี่ยผมได้ทางด้านของน้องรันนะครับผมมาช่วยทำการรีวิวด้วยนะฮะโดยระยะเนี่ยผมจะ test โดยการง้างตีกันก่อนฮะว่าจะไกลขนาดไหนฮะตรงนี้เรากับหมออยู่ห่างกันระยะหนึ่งตรงนี้ตีไม่โดนฮะเดี๋ยวให้คุณหมอขยับเข้ามานิดนึงแล้วง้างตีจังหวะนี้โดนไปที่เรียบร้อยฮะลองดูระยะการง้างตีหรือการกดแช่แล้วตีฮะถ้าถามผมว่าระยะเป็นยังไงผมถือว่าระยะโอเคเลยฮะถือว่าไกลพอสมควรใกล้เคียงกับ Jack the Ripper ดีไม่ดีอาจจะไกลกว่าด้วยซ้ำไปฮะตอนนี้เรา test ง้างตีไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะ test การตีแบบธรรมดากันดูนะครับผมว่าจะโดนหรือเปล่าอยู่ในระยะเดิมฮะตรงนี้ฮะตีธรรมดาไม่โดนนะครับผมจากนั้นผมจะให้คุณหมอขยับเข้ามานิดนึงนิดเดียวจริงๆนะครับผมพอขยับแล้วเราทำการโจมตีอีกหนึ่งครั้งโจมตีโดนไปที่เรียบร้อยต้องบอกเลยว่าระยะการโจมตีแบบง้างตีและตีแบบธรรมดาเนี่ยระยะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันฮะมีการขยับเข้ามาแค่นิดเดียวการโจมตีแบบธรรมดาก็ตีโดนเหมือนกันนั่นเองฮะนี่คือระยะการตีนะครับผมแล้วก็รวมถึงความเร็วในการตีด้วยต่อมาเราไปดูเกี่ยวกับความสามารถของแอนโทนิโอหรือตัวนักสีไวโอลินกันบ้างโดยความสามารถหลักๆของเขาจะมีอยู่ด้วยกันสี่ความสามารถฮะความสามารถแรกฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดผู้รอดชีวิตหรือว่า Survivor เนี่ยมีอาการหลอนเสียงดนตรีฮะจะทำให้ทางด้านของผู้รอดชีวิตเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงและทำการถอดรหัสเครื่อง cipher ช้าลงนะครับคราวนี้หลายคนถามว่าจะทำยังไงให้ทางด้านของ Survivor หลอนกด skill หนึ่งไปฮะมันจะเป็นการ mark จุดตัวโน้ตหนึ่งจุดนะฮะคราวนี้ให้เรากดอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ mark จุดอีกหนึ่งจุดมันจะมีเส้นเสียงเส้นประสาทเสียงแบบนี้ฮะหากทางด้านของ Survivor มีการวิ่งผ่านเส้นเสียงตรงนี้นะฮะหรือว่ายืนแช่อยู่เนี่ยมันจะทำการเก็บชาร์จหรือเก็บ stack ที่ Survivor ฮะโดยทางด้านของ Survivor เนี่ยจะถูกเก็บชาร์จได้สูงสุดก็คือสามขั้น คราวนี้หลายคนถามฮะเมื่อหลอนทางด้านของเสียงดนตรีแล้วมีชาร์จเป็นวงกลมวงแหวนอยู่ที่ตัวแบบนั้นแล้ว จะส่งผลอะไรกับ Survivor บ้าง ส่งผลอยู่ด้วยกัน สาม อย่างฮะอย่างแรกก็คือทางด้านของ Survivor จะเคลื่อนที่ช้าลง สี่เปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ และ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับขั้นนะนอกจากนั้นยังไม่พอฮะทางด้านของ Survivor ยังถอดรหัสเครื่อง cipher ช้าลงอีกนะครับผมจะถอดรหัสเครื่อง cipher ช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีอีกหนึ่งอย่างฮะทำการรักษาทุกอย่างจะช้าลงด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับขั้นนั่นเองฮะคราวนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพผมขอตัดภาพไปดูในมุมมองของ Survivor ตอนนี้นะครับผมผมจะให้น้องรันเนี่ยโจมตีผมหนึ่งครั้งแล้วผมจะฮิวให้ดูนะฮะโดนตีไปครับผมแล้วก็จะให้วางทางด้านของเส้นเสียงนะครับผมเมื่อวางเส้นเสียงแล้วเนี่ยผมจะไปวิ่งผ่านหรือว่ายืนชาร์จเนี่ยเป็นการเก็บทางด้านของชาร์จ stack เพื่อนๆสังเกตที่มุมซ้ายบนยังไม่มีทางด้านของ stack เส้นเสียงพอเราเข้ามายืนตรงเส้นเสียงนี้เห็นไหมฮะมันจะมีการเก็บ stack เส้นเสียงฮะหนึ่งขั้นสองขั้นและสามขั้นคือมากที่สุดเมื่อครบสามขั้นแล้วฮะผมจะทำการรักษาให้เพื่อนได้ดูตอนนี้สามขั้นไปที่เรียบร้อยนะฮะจะมีวงแหวนอยู่ที่ตัวของเราแบบนี้นะครับผมซึ่งมันจะอยู่ตลอดถ้าเกิดเราไม่ถอนคำสาปนี้ออกไปนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการรักษาให้ดูฮะจะได้ดูเลยว่าจะรักษานานขึ้นมากๆนะครับผมโดยจากเวลายะเวลาปกติแล้วคุณหมอไม่ได้เอา perk พิเศษอะไรมาเนี่ยจะทำการรักษาตัวเองอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วินาทีแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีความหลอนทางด้านของเส้นเสียงของ Hunter ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยการรักษาของตัวเองก็จะนานเพิ่มไปอีกครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกสองอย่างด้วยนะฮะโดยอีกหนึ่งสิ่งที่ผมจะให้ดูนั่นก็คือการเคลื่อนที่ฮะเพื่อนๆลองสังเกตดูฮะคุณหมอเนี่ยเคลื่อนที่จะรู้สึกว่าจะ slow และก็ช้าลงฮะโดยตามข้อมูลแล้วเขาบอกว่าจะ slow หรือวิ่งช้าลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถามว่ามีผลไหมบอกเลยว่ามีผลมากๆนอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนกังวลฮะนั่นคือการถอดรหัสเครื่อง cipher หากคุณติดทางด้านของความหลอนขั้นสามเนี่ยคุณจะถอดรหัสช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆลองดูหลอดฮะคือช้าลงมากๆอันนี้คือผมมีการทดสอบมีการเปรียบเทียบแล้วว่ามันช้าลงจริงๆคราวนี้หลายคนสอบถามว่าเป็น Survivor อย่างนี้ลำบากแย่เลยจะแก้ทางด้านของคำสาปนี้ยังไงฮะวิธีแก้ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่ทางด้านของผู้รอดชีวิตเนี่ยยืนอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วกดทางด้านของปุ่มตรงกลางจอนะฮะกดเข้าไปเลยนะฮะมันจะเป็นการถอนคำสาปแต่จะต้องอยู่ห่างกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเกินระยะ ยี่สิบสี่ เมตร ถ้าเกิดในระยะนั้นมีเพื่อนร่วมทีมอยู่ในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร เราจะไม่สามารถถอนคำสาปได้ อันนี้งงไหมฮะ น่าจะไม่งงเท่าไหร่ มีอีกหนึ่งวิธีฮะในการถอนคำสาปนะครับผม ผมจะให้ Hunter เนี่ยปล่อยทางด้านของ skill สองใส่ผมก่อน สำหรับ skill Hunter เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งครั้งละกัน ตอนนี้มีการหลอนเข้าไปแล้วนะฮะ โอเค ผมหลอนขั้นสามไปที่เรียบร้อยฮะ คราวนี้อีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เราปลดล็อกทางด้านของวงแหวน ที่ทำให้เราเคลื่อนที่ช้าถอดรหัสช้ารักษาช้าเนี่ยนั่นก็คือเมื่อเราโดนทางด้านของ Hunter โจมตีวงแหวนนี้จะหายไปก็จะคล้ายๆกับใยแมงมุมนั่นเองนะครับผมเห็นไหมฮะอันนี้คือโดนโจมตีก็คือวงแหวนรอบๆก็จะหายไปนะครับผมนี่คือความสามารถของเจ้าเส้นเสียงนี้ คราวนี้เราจะไปดูที่ความสามารถของ skill ของ Hunter ตัวนี้ทั้งสาม skill กันบ้าง โดย skill แรกฮะเป็น skill การวางตัวโน้ตดนตรีสร้างเส้นเสียงเหมือนที่เราทำให้ดูเมื่อสักครู่ฮะมันมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ถ้าเกิดเราสร้างเส้นเสียงเอาไว้แล้วทางด้านของ Survivor เนี่ยไม่ได้มาโดนพอดีในการที่เชื่อมเส้นเสียงเนี่ยเขาจะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บใดๆ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราวางจุดที่หนึ่งและจุดที่สองมันผ่านทางด้านของผู้รอดชีวิตพอดี จะทำให้ผู้รอดชีวิตได้รับอาการบาดเจ็บหนึ่งขั้นโดยทันที นอกจากนั้นยังติดสถานะหลอนเสียงดนตรีด้วยสองขั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบฮะ มันจะติด cooldown อยู่ประมาณสัก สิบสาม วินาทีนะฮะ ก็คือว่าเราวางจุดที่หนึ่งไปก่อนนะฮะ จากนั้นให้เราวางจุดที่สอง เมื่อวางจุดที่สองแล้วฮะ เมื่อจุดสองจุดกำลังลิงก์เข้าหากันหรือกำลังเชื่อมเข้าหากัน ถ้าเกิดบังเอิญมีผู้รอดชีวิตเนี่ยอยู่ระหว่างกลางการเชื่อมเนี่ย จะทำให้ทางด้านของผู้รอดชีวิตคนนั้นบาดเจ็บหนึ่งขั้นนะครับผม ตรงนี้คุณหมอเขาบาดเจ็บหนึ่งขั้นอยู่แล้ว โดนไปอีกหนึ่งครั้งเขาก็ร่วงลงนอนอยู่กับพื้นเลยทันที อันนี้คือความสามารถของ skill แรก หวังว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งง ต่อมาเราไปดูกันที่ skill ตัวที่สองฮะ โดย skill ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นรูปไวโอลินฮะอยู่ตรงบริเวณมุมขวาล่างเลขสองนั่นเองนะฮะ เมื่อทางด้านของ Hunter กดใช้ทางด้านของ skill ไวโอลินแล้วให้ทำการกดโจมตีนะครับผมมันจะเป็นการปล่อยทางด้านของตัวโน้ตออกไป ถามว่าตัวโน้ตนี้จะส่งผลอะไรกับ Survivor ฮะ ตัวโน้ตนี้นะครับผมจะส่งผลให้ทางด้านของ Survivor ติดสถานะหลอนเหมือนตอนที่เราอธิบายไปข้างต้น หลอนสามครั้งเขาก็จะเคลื่อนที่ช้าลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถอดรหัสเครื่อง cipher ช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รักษาช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบฮะ cooldown ทางด้านของไวโอลินครบเรียบร้อย กด skill สองไปก่อน จากนั้นกดโจมตีฮะ จะเป็นการปล่อยตัวโน้ตออกไป ตัวโน้ตนี้จะทะลุสิ่งกีดขวางทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับผม เมื่อเราไล่ตามทางด้านของ Survivor ได้แล้วก็โจมตีไปฮะ เพราะว่า Survivor เขาเคลื่อนที่ช้าตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แน่โอเคนะฮะ นี่คือความสามารถของ skill ที่สอง ต่อมาเราไปดูความสามารถของ skill ตัวสุดท้ายฮะ โดย skill นี้คือ skill หนึ่งขั้นที่สองนั่นเองฮะ ก็คือให้เราวางตัวโน้ตไปก่อนหนึ่งจุด และวางตัวโน้ตอีกหนึ่งจุดเข้าไปนะครับผม ระยะประมาณนี้ จากนั้นฮะให้เรากดเป็น skill ที่สาม มันจะเป็นการปล่อยคลื่นไปด้านหน้าแบบนี้ฮะ และถ้าเกิดสมมติว่าเส้นคลื่นไปโดนทางด้านของผู้รอดชีวิตเนี่ยจะทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหนึ่งขั้นโดยทันทีนะครับผม แต่มันก็มีทางที่จะหลบเลี่ยงได้อยู่บ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดภาพมาตรงนี้ฮะ จะมีทางด้านของน้องรันนะฮะ เป็นทางด้านของ Survivor ให้เรา ผมจะวางจุดให้ดูกันก่อนฮะ สำหรับการวางแบบนี้เมื่อเราปล่อยทางด้านของคลื่นเสียงไปแล้ว มันจะสร้างเส้นเสียงเนี่ยเป็นระยะ ยี่สิบ เมตร สิบ ช่องนะครับผม แปลว่ามันต้องมีระยะห่างอยู่ด้วยนะครับผม ถ้าเกิด Survivor อยู่ระหว่างเส้นเสียง Survivor จะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้น เรามาดูกันที่กรณีแรกกันก่อนฮะ วางเส้นเสียงเรียบร้อย มี Survivor อยู่ด้านหน้าของเรา ปล่อยทางด้านของคลื่นเสียงไปด้านหน้า ถ้าเกิดผู้รอดชีวิตโดนเส้นเสียงจะได้รับอาการบาดเจ็บแบบนี้หนึ่งขั้นโดยทันที แต่ถ้าเกิด Survivor มีการวิ่งหรือว่าเคลื่อนที่หรือว่าอยู่ตรงจุดที่มันเป็นระหว่างเส้นเสียงจริงๆแล้วนะฮะเขาจะไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นนะฮะลองดูทางด้านของคุณหมอเห็นไหมฮะไม่มีการโดน damage ใดๆเลยนะครับผมดังนั้นอยู่ที่ดวงแล้วก็ฝีมือด้วยบางคนมีดวงอาจจะรอดไปได้ไม่โดนเส้นเสียงพอดีหรือบางคนเนี่ยใช้การฝึกฝนอย่างดีนะฮะก็ทำให้รอดจากเส้นเสียงไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมฮะมีการขยับเล็กน้อยนะครับผมระหว่างที่เราปล่อยคลื่นเสียงไปแล้วตัวของเรายังคงขยับได้นะฮะต่อมาฮะเดี๋ยวผมจะทำ combo ให้ทุกคนได้ดูฮะแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้เก่งมากแต่จะลองทำให้ดูนั่นเองนะครับผมเมื่อเราเจอทางด้านของผู้รอดชีวิตให้เราทำการวางตัวโน้ตไปก่อนหนึ่งจุดฮะจากนั้นกดค้างจุดที่สองเอาไว้แล้วพยายามให้เส้นเสียงเนี่ยมาโดนทางด้านของผู้รอดชีวิตเขาจะบาดเจ็บหนึ่งขั้นจากนั้นปล่อยคลื่นเสียงไปฮะผู้รอดชีวิตก็จะได้รับอาการบาดเจ็บแล้วก็ล้มลงนอนอยู่กับพื้นโดยทันทีนี่คือการ combo แรกที่ผมพอจะนึกออกฮะต่อมาอีกหนึ่งการ combo ฮะหากเราวางเส้นเสียงไม่โดนเรายังคงสามารถใช้ skill ที่สองนะฮะในการยิงตัวโน้ตออกไปเพื่อทำให้ทางด้านของ Survivor เดินช้าลงแล้วเราก็เข้าไปโจมตีได้ฮะเดี๋ยวผมวางทางด้านของตัวโน้ตตัวแรกไปก่อนนะผมวางตัวโน้ตไปเป็นที่เรียบร้อยวางตัวที่สองฮะวางตัวที่สองผมวางไม่โดนผมปล่อยคลื่นเสียงไปฮะผู้รอดชีวิตโดนเส้นเสียงบาดเจ็บไปหนึ่งขั้นจากนั้นผมใช้ skill สองฮะแล้วก็ทำการปล่อยตัวโน้ตไปฮะจะทำให้ทางด้านของผู้รอดชีวิตเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงทำให้เราไล่ทางด้านผู้รอดชีวิตได้ง่ายขึ้นจากนั้นโจมตีแล้วก็จับไปนั่งเก้าอี้นั่นเองนะครับผมนี่คือการ combo นะฮะแต่อาจจะต้องฝึกให้ชำนาญกันสักหน่อยนะครับผมตัวนี้ถามว่าโหดไหมผมรู้สึกว่าความสามารถค่อนข้างดีความสามารถค่อนข้างจะหลากหลายฮะแต่การควบคุมการ control ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันต้องใช้การฝึกฝนมากๆฮะถ้าฝึกเก่งผมมั่นใจเลยฮะว่าตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ tier ต้นๆแน่นอนนั่นเองนะครับผมผมสรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งฮะทางด้านของเจ้าไวโอลินหรือแอนโทนิโอเนี่ยเขาสามารถสร้างเส้นเสียงได้ถ้าเกิดผู้รอดชีวิตไปโดนเส้นเสียงเนี่ยจะติดสถานะเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์มีอะไรบ้างผู้รอดชีวิตจะเคลื่อนที่ช้าลงขั้นสามก็จะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นฮะถ้าเกิดขั้นสามเนี่ยถอดรหัสเครื่อง cipher ช้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รักษาหรือ heal ทุกอย่างเนี่ยช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะฮะนอกจากนั้นฮะตัวของเขาเนี่ยถ้าเกิดวางเส้นเสียงแล้วเส้นเสียงสองเส้นกำลังจะประกบกันแล้วมีผู้รอดชีวิตอยู่ตรงกลางผู้รอดชีวิตที่อยู่ตรงกลางจะโดน damage ไปด้วยหนึ่งขั้นส่วน skill ที่สองฮะเมื่อเรากด skill ไวโอลินแล้วนะครับผม Hunter จะสามารถทำการโจมตีแบบยิงตัวโน้ตไปด้านหน้าได้ทะลุสิ่งกีดขวางทุกอย่างเลยถ้าเกิดโดนทางด้านของผู้รอดชีวิตก็จะทำให้ทางด้านของผู้รอดชีวิตเนี่ยมีอาการหลอนเสียงดนตรีได้ด้วยฮะการหลอนก็อย่างที่ผมบอกฮะเดินช้าลงถอดรหัสช้าลงรักษาช้าลงนะครับผมนี่เป็นการยิงประมาณนี้นั่นเองฮะทางด้านของ Hunter นั่นเองนะครับผมส่วน skill สุดท้ายก็คือเป็นการสร้างจุดสองจุดแล้วก็ปล่อยคลื่นเสียงไปด้านหน้าเป็นการทำ combo อะไรประมาณนี้เพื่อนๆสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยวันนี้น่าจะจากลาทุกคนไปก่อนข้อมูลครบถ้วนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel กันไปด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ